ครับ สวัสดีครับ วันนี้ชีวิตคนบ้านนอกนะครับ จะมาเสนออาหาร พอดีไปเดินตลาดมานะครับ นี่นะครับ วันนี้เราได้ เห็ดถอบนะครับ เราจะแกงใส่หน่อส้มนะครับ ตอนนี้เริ่มมีขายแล้วนะครับ เห็ดถอบ ออกใหม่ก็แป้งหน่อยนะครับเนาะ น้อยเดียวก็100 กว่าบาทแล้วครับ ครับเดี๋ยวเราจะไปทำความสะอาดนะครับล้างให้มันสะอาดสะอาด
เนอะ
ครับวันนี้ก็ได้มาแอวหาแม่นะครับวันนี้แม่จะทำ แกงอันนี้ให้กินนะครับ แกงเห็ดถอบ ใส่หน่อส้ม มันเหมือนจะได้มาแอวหาแม่ให้เตื้อ แม่เป็นแม่ครัว คนเก่าคนแก่บนนี้กินล้ำนะครับ <laughs> ครับนี่นะครับ วิธีล้างเห็ดถอบ <laughs> ล้างเอาดินมันออกนะครับดินเป็นทรายเอาออก สะอาดสะอาดนะครับ ครับเราจะเอาหน่อส้มนะครับ เอาไปต้มก่อนนะครับ คุณแม่กำลังแกะ <laughs> นี่แม่จะแกง หน่อส้มใส่เห็ดถอบ มากินนะครับ ใส่ป่าได้ก่อน
ใส่ปลาด้วย
ป่ายัง
ปลาดุก
ปลาดุกล่ะ นี่นะ
โอ้หนักแต่หนักกว่าจะฮือนี่
นั่นนะกะ 30 บาทวะ
อืม
นี่ก็เอาสองถุงต่อหนักเกิน
แจกอ่ะ
<laughs> ครับนี่นะครับพริกเครื่องทำนะครับ ก็มี กระเทียมพริกแห้งนะครับ เกลือนะครับ
ใช่ทนเอาไหมหนักทนเอาขึ้นมานะ
หน่อแผ่นล่ะ
หนักแผ่นท่านนะ
ตะไคร้นี่เขาจะเอาทุบใส่ในหม้อนะครับ
โอเค
แก้ขาวเพราะเขาใส่
ซ่าฮะเนี่ยซ่าตึงหลังๆนี่
ป่าด้วยนะครับ แม่คุณแม่จะทำให้กินแล้วครับวันนี้ <laughs> ลงมือตำน้ำพริกเอง <laughs> นี่นะครับ ใส่ถั่วเน่าแผ่นด้วยนะครับถั่วเน่าหรือถั่วเน่าแผ่น
แล้วเอากะปิมา
ครับเราก็ใส่กะปิไปด้วยนะครับ แกงเห็ดถอบใส่หน่อส้ม ใส่ปลาดุกด้วยครับมันนี่ นะครับ ครับนี่นะครับปลาดุก ตัวน้อยๆก็พอแล้วครับ เน้นเรื่องผัก
ต้องใส่เยอะ
หน่อส้มกับอัน เห็ดถอบ คุณแม่ทำน้ำพริกให้กินแล้วครับวันนี้ <laughs> เป็นแม่ครัว <laughs> ครับเห็ดถอบเราก็เอามาตัดครึ่งตัดครึ่งนะครับ นี่ครับ นุ่มก็มีแก่ก็มีแต่ในว่ากำลังออกอีก
เออ
มันยังมาแก่
แก่ห่อข้าวโปนกันแน่เขานี่
แม่ค้านี่ลวกแต่เนาะ
เออ
<laughs> เอาอันแก่กับอันนุ่มมาสูนกัน
ขนาด เออ เฮ้ย
<laughs> คนเฒ่าจมละ
เขาชื่ออัน ชื่อแก่มันได้ถูกไปเนาะ หนุ่มมันแปลงอ่ะ
อ๋อ
เขาว่าเลยลวกเขาได้กำไรหนักอ่ะเขาเอากำไรหนักอ่ะ
นั่น ครับคนเฒ่าจมแล้วครับ <laughs>
<laughs> หนุ่มๆ แปงอันนี้เขาได้ ก็ให้ในหนุ่มเขาได้กำไรนัก
ครับ ครับ นี่นะครับ หน่อไม้ส้ม หน่อไม้ดอง เอาต้มอย่างนี้นะครับ แล้วนี่เราน้ำพริกครับ เดี๋ยวเราโขลก ใส่ลงไปเลย น้อยนะ
มันละเอียดแท้
เอาละเอียดละเอียดหน่อยนะครับ
ละเอียดละเอียดนี่ จะดูนี่ ละเอียด เจ้าละ ใส่เลย
ครับ ตะไคร้ใส่กับต้มหน่อส้มเลยนะครับ หน่อดอง แล้วน้ำพริกใส่ไปนะครับ ครับ แล้วก็เห็ดใส่ละ
แต่ก่อนป้อใส่อัน
จ้ะ บางคนก็ตำขมิ้นใส่ตวยก็ได้นะครับ มัน
ขมิ้น
หอมดีเนาะ
หอม
ครับ นี่ก็ตักเห็ดใส่เลยนะครับ เอาละ นะครับ แกงหน่อส้ม เดี๋ยวใส่ป๋าทีหลังล่ะ
ป๋า
อ๋อ ครับ เดี๋ยวใส่ป๋าทีหลังนะครับ ครับ นี่ก็เอาป๋าดุกนะครับ ใส่ คนมันนักมันจะขาว ครับ นี่นะครับ นี่นะครับ เวลาเราทำ เราบ่ต้องใส่รสดีก็ได้นะครับ เพราะว่าบ่ค่อยจะถูกเต้าใด
มันจะเปิง
ต้องมีผงชูรสอย่างเดียว ครับ ครับ นี่นะครับ เอาแกงไว้เมินๆ หน่อยนะครับ เห็ดถอบมันจะได้สุก
หน่อมันจะได้หวาน
หน่อจะได้หวานแหมหน่อยนะครับ
มันจะอร่อย อร่อย
คุณแม่ว่าอร่อย อร่อย <laughs> อารมณ์ดี วันนี้ลูกบ่าวมาแอ่วหา
แกงเห็ดถอบใส่อันเนี่ย ใส่อันหน่อไม้ส้ม อร่อย อร่อยมากๆ
แม่ว่าอร่อยนะครับ คนเก่าคนแก่เปิ้นเยียะจ้างเนาะ ครับ ขั้นตอนสุดท้ายนะครับ ใส่ผงชูรสนิดหน่อย คนเฒ่าคนแก่เปิ้นบ่ค่อยชอบใส่เนาะ แต่ชีวิตคนบ้านนอกก็ใส่สักพักน่ะ 2 บาทพุ้นน่ะ
อันนี้ใส่น้อยเดียว
ครับ คุณแม่บอกใส่นิดเดียวครับ
บ่ชอบ บ่ชอบผงชูรส
บ่ชอบกินผงชูรส กระดูกพลอย ครับ ตอนนี้ก็ได้แล้วนะครับ แกงเห็ดถอบใส่หน่อส้ม นี่จะชิมดูก่อนนะ ฝีมือคุณแม่ เป็นไดพ่องนะครับ ฝีมือคงบ่ตกนะครับ <laughs> กินตั้งแต่น้อยมาถึงใหญ่
อ้าว
อ้าว ครับ แม่จะจิ้มผ่อ
โอ้ ป๋านี่ดู
เมินลืมได้กินเหมือนกันเนาะ ครั้งเตื้อแรกอะ ปีนี้
เตื้อแรก เตื้อแรกอะ
เออ
อันนี้เตื้อแรก ออกใหม่ หน่อส้มก็ออกใหม่
ครับ
เพราะอันนี้เนี่ยนะ เห็ดถอบก็ออกใหม่
ครับ
อร่อย อร่อย
แหม การันตี การันตี คุณแม่ว่าอร่อยก็ต้องอร่อยนะครับ สุดยอดเลยคุณแม่
อร่อย อร่อย
อร่อยนะครับ ครับ เดี๋ยวขอจิ้มสักกำนะครับ ก่ำลังเกยกิ๋นมาครับ ปี๋นี้ นี่นะครับ เห็ดถอบ ใส่หน่อส้มนะครับ อุ้ย เอาหลายๆ หน่อยเนาะ <laughs> เยี่ยม ฝีมือคุณแม่ บ่ตกเลยนะครับ กรอบกรุบๆ ครับ วันนี้ชีวิตคนบ้านนอกนะครับ ก็ได้เอาสูตรอาหารแบบพื้นบ้านนะครับ แกงเห็ดถอบใส่หน่อส้มเนาะ
ใส่หน่อส้ม
ครับผม จะได้บอกครับ ชอบบ่ครับ ชอบก็กดไลค์นะครับ ใช่ก็กดแชร์นะครับ และอย่าลืมกดซับสไครบ์ หรือกดติดตามกับชีวิตคนบ้านนอกเลยนะครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบายครับ
บ๊ายบาย
คุณแม่ คุณแม่ แม่แสนสวย